ไม่หยังล่ะขวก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  อย่าบอกนะว่าจะกินห่านน่ะ อ๋อมาเกียร์ห่านเหรอ
เอ้าพี่พลอยไม่มาเหรอ
มาทำไมอ่ะ <laughs> แต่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 
มันหัวหลอด
ทำไมไม่มันจะให้มันวิ่งเหรอ
ไม่
ไม่มาให้ดนตรี
ใช่ทำไม
อ๋อ
เอาใหม่
สมีละให้มาสมีละ
เออเรียกมาแค่นี้แหละ
มันกินอยู่ได้เหรอไอ้
เอาตามดูมันได้ดนตรีไหมไม่ให้ดนตรีนะ จังหวะตามมาเลยนะ
เร็ว
ครับที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official
ตัวเจมัน ก็มันค่ะ
จังหวะเร็วด้วย
โอ้ยฉันไม่ได้เต้นกับเพื่อนเลยอ่ะ
ยาไม่แตก
ย่า
ให้ตัวรถไทยเห็นบ่
ไม่สิย่า ทำไม่ถูกจังหวะนะย่า
พี่ดาวทำเหมือนกันอ่ะ
มันมาจะหมดแล้วอะย่า
ตัวจังแม่ ว่า
อุ้ยฉันอยากได้ไปเลี้ยงว่ะ เอาสีขาวนี่คืออะไรอ่ะ
มันไฮบริดตัวใหญ่ มันไฮบริดสองพันอันนี้คือสี
ฉันอยากจับมันอ่ะ
อันนี้คือสีเบสิกของตัวรู้
ตุลุด จับหน่อยเร็ว อุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ
มันมีไข่ด้วยมันห่วงไข่
มันตกไข่เหรอมันได้ไฮ
แม่ตายละอีนั่น ยุ้มหัวอีนั่นแล้ว ยุ้มหัวอีไม่เคลื่อนแล้ว
มันไม่ขึ้น ป้ามันตกใจ แล้วมันจะแกะไข่มาดิ
โอ้ไข่อ่ะ อย่าไปเหยียบโอ้ย เอาเมียบบอกกวนเอาโอ้ยมันกบไข่สองตัวเหรออุ้ยมันหวงไข่อ่ะ
ไอ้ ตัวผู้ไอ้ตัวเมีย ไม่แต่แล้วทำไมไก่ไม่หมดแต่ว่าเป็ดมันหวงมากเลย
ไก่ละไปให้ โอ้
หมดจบหมดจบ
เพราะว่าเหลือเก่าว่าเดี๋ยวเหตุ
ไป
มา
โอ้เดี๋ยวของขึ้นเดี๋ยวอยู่ลำบาก
เอาถ่ายให้พี่หน่อย
เร็ว
แค่เห็นอย่างนี้ก็หามแข็งแล้ว
โอ้ยติดเลยแล้วกู
อุ้ยมันบังแล้วมือ
เลยแล้ว
มาดู แม่ลงรัวๆเลยแบบนี้
เออเมื่อกี้ไม่ได้เดินอ้อม
ไป
ไม่ใช่ยอดวิวเหรอ
พาไปซื้อลอตเตอรี่หน่อยทีเนี้ย จะเข้าไปก่อนได้ไหมไปหาเลือกลอตเตอรี่ได้ไหม ไปรออยู่บ้านได้ไหม
ไม่ไปอ่ะ
ไปไหน
เนี่ย
ไปเล่นน้ำ นะ
เอาเมียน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 เล็กน้อย เมียนเมียนเมียนเร็ว
เออไป
อ้าบอกหอยเนี่ยข่อยตั้งใจมากินกับตำบักหุ่งครับหอดบ่ได้บายบ่กินได้สี่หน่วย
ได้ไหนดีห้องเป็นไงพี่บอกให้ทำจริงบอก
เมียนไปจังไดล่ะแม่บัดนี้
อืม
อ่อน
ถุง
อัปเดตให้ฟังหน่อยช่องนี้ยังไม่รู้เลย
อะไรอ่ะ
วัวกี่ชีวิตแล้ว
วัว
อยู่นี่เอาอยู่อาณาจักรเนี่ย
วัว12
มีสัตว์กี่ชนิด เอาเริ่มจากสัตว์กี่ชนิด
ม
สัตว์ที่เอามาเลี้ยงอ่ะกี่ชนิด สัตว์เลี้ยงอ่ะ
วัว
หนึ่งวัว
สองควาย
เออ
สามหมา
เออ
สี่เต่า
เออ
ห้าห่าน
เออ
หกเป็ด
เออ
เจ็ดไก่
เออ
มองไกลๆมองไกลๆไกล
มานับแล้ว
หกเป็ดเจ็ดไก่
เออ
มองไกล
แปดขี้เกียม
บอกเกี่ยวว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
เหรอ
ๆปลาปลา
เออแปดปลา
เออแปดปลาแม่นแปดปลา
ปลาหกเป็ดเจ็ดไก่แปดปลา
<laughs> เอาแปดปลาเบิดไป
หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
คิดอยู่
นี่ศิวดลเห็นอะไรไหมดูดี
โอ้ยอีหยังดอก
เจ้าหลอดตาดำบ่
บ่มีกับบ่มีนี่เอาอันนี้
บ่มีกับบ่เบิง
ดูดี
บ่เจ้าตัวข่อยบ่เอา
เมืองเขานับสัตว์อยู่นี่
ๆนี่แหม
บ่ไปอีกเบิ่ง
กูเบื่อไอ้พวกแห้งสู
มึงว่างบ่
รำคาญไอ้พวกเริ่มรำคาญไอ้เหลียตอนนี้
เอาก็อยาก
เอาเท่าไรแล้ว
ผม
แปดปลา
งูกินท้า
ยังโมกินข้าวเหรอ
อะไรโมจิตนะ
มันเหมือนมีอะไร
กัน
เออเหนืออะไร
ไอ้บ้าเต้ากินด้วย
ใช่เจ้ากิน มันมีน้ำให้มันกินอยู่นั่นแหละเอาแกงควยมันแล้วซะมี่
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
บ่ท่านเบิดอีกอันหนึ่ง
อยู่ในที่หนึ่งเดียว
แล้วอีกสัตว์ชนิดหนึ่ง
หมายถึงในนี้เหรอ
ใช่
หมาไง
มาเอาแล้ว
มีแปด
ลิง
แปด
มีเก้า
เก้าอะไร
กระเทย
อันนี้เลี้ยงไว้อันดับแรกเลย
อันดับแรกเลยเหรอ
โอ้แปดอย่างเลยเลยย่า
แปดอย่าง
โอ้
หนึ่ง
8 1เลยเหรอ
8 1งวดนี้
อีกอย่าง
ร้อยคูณร้อย
เลี้ยงอะแมงวันนี่เลี้ยงเยอะมากเลย
อุ้ยมันจะลงไปแล้ว
งวดจักโตเอางวดจักโต
งวด12
งวด12คุ้ย
ลูกน่ะไป
ลูกด้วย
ทั้งเบิดมัน
เอาลูกมันก็ต้องนับด้วยลูกมันก็เป็นคุ้ยเรียกว่า
ลูกเขานี่ไหม
ออกขายออกไป
โอ้
ขายออกไปสองขายค่อยแม่ลูกออก
ขายแต่เหิง
เอานับอันปัจจุบันนี่นะบ่ได้นับสมขายได้เหรอเนี่ย
วัว12ควาย11
ควาย11
11 12มาที่รถ
เออควาย11งัว12
ห่าน
ห่านห้า
ห่านหา
ห่านห้า
ไก่เดี๋ยวปะเนี่ย
ไก่สองที่พอ
ไก่สองตัว
มันเหลือสอง
เหลือสองตัวเต่าจักตัว
เต่าห้า
เต่าห้าตัวเอ้าไอ้ใหญ่ๆนั่นก็เต่าด้วยมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เต่าไงย่า
อย่าบอกนะว่าไอ้ที่เลี้ยงอ่ะ
อันนี้2 ปีที่แล้วอันนี้ตัวมีตัวเดียวก็เลยซื้อเขามา
อ๋อ หมากี่ตัว
หมาสอง
หมาสอง
ตอนนี้
สามหมาสามห่านนับแล้ว
เป็ดสอง
เป็ดสอง
ปลานับไม่ถ้วน
ปลาจักตัว
เราลงไปนับกัน
ไปมุดดูไม่ยาก
เราลงไปนับกันไหม
กระเทยล่ะ
กระเทยหา
หนูไม่ใช่นะย่า
นี่แหละไม่ใช่แล้วแหละ
เตามันจิมุดมึงแต่วันนั้นนะคนมันจิมุดออกไปเลยบ่
แม่เต้าหมด
ไม่มันขุดโพรงอยู่
มันขุดโพงอยู่ยังไง
ไม่ขุดสอด
มันอันนี้หรือเปล่า มันจะไข่หรือเปล่า
ไม่มันตัวมันขุดหลินไปตามภาษามัน
มันตัวเท่านี้หรือเปล่าเต่าล่ะ
ไม่มันจะใหญ่กว่านี้อีก80 เท่าหนึ่งย่า
โอ้ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะย่า
ว่าจะซื้อเต่าไดโนเสาร์มาเลี้ยง
ป๊าดป๊าป๊านี่บริโภควิสกี้ขาวเยอะมาก
เสียงตัวยังเสียงเต่าตัวยังเสียงตัวตั้งเสียไปต้องมีชื่อ
ขุมทรัพย์หรือขนทรัพย์นี่แหละพี่สาเป็นคนตั้ง
ใช่หรอ
พี่สาแล้วก็มีอีร่ำรวยเงินทองนะสี่ตัวนะ
ยศศักดิ์
เงินทอง
มั่งมีละ
ร่ำรวยเงินทอง
มั่งมีเริ่มฮะมั่งมีลำอ๋อ
โอ้ยคิดก่อนได้ไหมย่า
มันไม่คล่องอะมั่งมีเรือนโอ้ย
มั่งมีร่ำรวยมั่งมีสีสุขอะไรนี่แหละ
มั่งมีร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ยศถาด้วย
โอเค พี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับ
ยศวิมล